ไมล์60,000เข้าใหม่ครับกับ Mitsubishi Triton 2.4 นะฮะเครื่องยนต์ Mivec Clean Diesel นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้เป็นรถ turn เข้ามานะไมล์แค่ 60,000 เจ้าของเดิมบอกได้เลยดูแลดีมากๆนะยางก็ยังเปลี่ยนให้เป็นของมิชลินปี 2023 นะครับผมเป็นยางเปลี่ยนมาปีที่แล้วนะฮะล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 ได้ปุ่ม Push Start Engine นะฮะกุญแจเป็นแบบ keyless นะครับผมนี่ครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เลขไมล์แท้เดิมโรงงานนะฮะ60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมประวัติเข้าศูนย์มีนะฮะเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อประมาณ เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับได้จอนะครับพร้อมกล้องถอย มี Apple CarPlay Android Auto ให้นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ 6 สปีดนะครับผม Air Auto Digital ได้เบาะหนังสีดำสภาพตึงๆ แน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมใครที่กำลังตามหาอยู่นะสำหรับตัวไททัน4ประตูเกียร์ออโต้นะครับอย่าพลาดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีรถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้เข้ามาใหม่นะไมล์แค่ 60,000 นะเป็นตัว Mitsubishi Triton นะครับผมตัว 2.4 นะรถปี 2018 นะฮะเลขไมล์คันนี้แค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะลูกค้าเอารถมา turn นะฮะไปเมื่อวานเรียบร้อยนะฮะแต่ราคาขออภัยด้วยนะครับยังไม่ได้เปิดราคานะแต่ว่าคาดเดาน่าจะประมาณ 400,000 กลางๆนะ 450,000 460,000 ได้สำหรับตัว Mitsubishi Triton คันนี้เกียร์ออโต้ไมล์แค่ 60,000 นะครับผมเดี๋ยวก่อนลงคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวเลขให้ได้ทราบกันว่าราคาเท่าไหร่แต่นะว่าณวันนี้วันที่ถ่ายนะคลิปวันนี้ราคายังไม่ได้ตั้งออกมานะแต่ผมคาดการณ์น่าจะประมาณ 400,000 กลางๆสำหรับไททันคันนี้นะฮะผม นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะฮะยังไม่ได้ล้างน้ำหรือว่าเอาไปสปาปรับสภาพใดๆนะฮะวันนี้เรามาชมสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยซื้อสดได้ไม่มีแวตนะสำหรับตัวไททันคันนี้เนื่องจากเป็นรถที่ turn เข้ามานะครับผมเจ้าของเดิมผมมองได้ว่าดูแลดีประวัติเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดเนี่ยประมาณ 50,000 กว่าโลที่ผ่านมานะไมล์ตอนนี้ประมาณ 65,000 โลนะครับผมตัวรถได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วใสๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย สำหรับเลขทะเบียนนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีหนึ่งนะฮะจะไม่ได้เลขทะเบียนนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับโฉมนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับผมระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีนะครับไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มมีรอยสกปรกนิดนึงนะเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีนึงนะถ้าเกิดมันมีพวกสะเก็ดหินเยอะๆเดี๋ยวอาจจะต้องไปเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ไม่ต้องห่วงของเราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้นะเดี๋ยวก่อนปล่อย ทางร้านของเราดูแลให้อย่างดีแล้วก็มีภาษีมีพรบติดรถให้ครบเลยนะครับผมในส่วนของ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปี24ชั่วโมงนะดูแลได้ทั่วประเทศเลยนะครับใครสนใจอยากได้รถมือ2เกรด A บริการ มีวันที่มีบริการให้นะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ 0831318826 โทรได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ นี่ครับดูในส่วนของตัวล้อแม็กนะฮะล้อเดิมโรงงานขอบ 17 นะแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมนะแค่เห็นยางมิชลินก็บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะฮะเปลี่ยนเป็นยางมิชลินให้อย่างดีนะแล้วก็ที่สำคัญยางเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมาปี 2023 สัปดาห์ที่ 34 ยางสภาพยังดอกยางลึกๆเหลือๆเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับคันนี้บอกได้คุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมเข้าศูนย์มาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปประมาณ 50,000 กว่าโลที่ผ่านมานะครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยมือจับเป็นโครเมียมนะครับกุญแจ Smart Entry สามารถเอากุญแจไว้ที่กระเป๋ากางเกงนะครับแล้วก็แตะปุ่มนี้เพื่อล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้เลยตรงนี้ถือว่าสะดวกมากนะครับชายบันไดนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับผมแล้วก็คันนี้ติดในส่วนของฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มเป็นของไฮคูนะครับผมมาเข้ามาดูรายละเอียดภายใน นี่คือภายในผมต้องขออนุญาตย้ำก่อนว่ารถเพิ่ง turn เข้ามาเมื่อวานนี้ รถยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าเอาไปล้างน้ำใดๆนะ turn เข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะฮะลูกค้ามารับรถแล้วก็เอารถมาสลับกันไปนะเช้านี้ก็เลยมาจอดอยู่ที่โซน service ของเรานะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรอคิวเอาไปปรับสภาพเอาไปปรับสปาอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมพาชมสภาพแรกรับกันเลยนะฮะรถบอกได้เลยว่าสวยมากโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามน็อตไม่มีขันไม่มีแกะ แผงประตูตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็ตัดกับสีเทานะครับประตูเดิมนะฮะไม่มีช้ำไม่มีเปลี่ยนไม่มีซ่อมนะฮะกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมน็อตซอกประตูไม่เคยแกะไม่เคยขยับนี่ครับ mark สีแต้มสีโรงงานอยู่ครบครบหัวน็อตคมคมสวยๆแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีสนงสนิมนะครับผมมีปุ่ม Push Start Engine ขวามือนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้านะฮะแล้วก็ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสภาพพวงมาลัยสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับผมขวามือเขาจะให้ในส่วนของ cruise control มาให้ซ้ายมือเนี่ยเอาไว้ปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ได้ดูเลขไมล์กันนิดนึง อ่ะนี่ครับเลขไมล์ตอนนี้ 65,000 กว่ากิโลเมตรนะครับผมแต่นี่ครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูประวัติการเข้าศูนย์ของลูกค้าเก่านะครับเขาดูแลดีมาก เข้าศูนย์มาครั้งล่าสุดนะครับวันที่ 15 มกราคมปี 67 นะฮะระยะทางนะครับ 65,210 กิโลเมตรนะครับนี่คือประวัติการเข้าศูนย์นะฮะอย่างที่บอกไปนะซื้อไปคันนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าสบายใจได้แน่นอนแล้วก็ประวัติดูแลดีเจ้าของเดิมดูแลดียางก็ยังเปลี่ยนเป็นของมิชลินนะผมว่าเขาใช้รถรักรถดูแลดีมากนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงได้หน้าจอแบบนี้นะครับมีกล้องถอยให้ Apple CarPlay Android Auto ต่อได้นะครับ Air Auto แบบดิจิตอลนะครับผม ในส่วนของตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบ6 สปีดแบบนี้นะครับหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีร่องไม่มีร่อน ปัดเข้าหาตัวใช้บวกลบตรงนี้ได้นะครับผม เบาะหนังสีดำสภาพตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดนะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมนี่ครับสภาพเบาะสวยงามมากๆนะก็มีร่องรอยการใช้งานถือว่าเป็นเรื่องปกติของตัวรถนะครับผม ซอกประตูเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนสติกเกอร์เดิมโรงงานนะฮะไม่มีแกะนะครับไม่มีการสาดสีใดๆนะฮะนะรถสวยๆเกรด A ไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากคันนี้นะฮะใครหาอยู่รีบจัดเลยนะสำหรับตัว Mitsubishi Triton เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว Triton Plus นะฮะยกสูงนะเกียร์ออโต้ไมล์แค่ 60,000 ประวัติเข้าศูนย์มีนะฮะเบาะด้านหลังนั่งสบายๆนะเอนได้แบบนี้เลยนะครับผมนะนั่งสบายๆสามารถดึงตรงนี้มานะครับเป็นที่วางแขน เดี๋ยวขออนุญาตดึงออกมาให้ดู อึ๊บ ที่วางแขนวางแก้วได้2ใบนะครับผม ในส่วนของเพดานตัวรถสะอาดไม่มีริ้วรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะสวยๆ clean ๆแบบนี้นะครับซอกประตูด้านหลังขวาเม็ดอาร์ตกลมคมชัดน็อต mark สีแต้มสีอยู่ครบนี่ครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะฮะ mark สีโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะครับรถไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักไม่ได้มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเพราะว่า ถึงจะเป็นรถ turn ก่อนรับรถเข้ามานะทางทีมงานของเราจะต้องเช็คนะครับเพราะว่าถ้าคันไหนไม่ได้เข้าเงื่อนไข ก็ต้องขออภัยด้วยจะไม่ได้รับเข้ามานะครับผมทุกคันนะฮะตรวจเช็คโดยทีมงานของเรานะด้วยคุณภาพแน่นอนนะครับผมด้านท้ายนะครับมีในส่วนของกล้องถอยไฟเบรกดวงที่ไฟเบรกดวงที่3ไฟเบรกอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับผมเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel นะ 2.4 ลิตรนะครับพลังเหลือๆแน่นอนนะครับผมกล้องถอยติดอยู่ตรงนี้นะครับโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆนะไม่มีรอยตัวหลุดตัวไหนหลุดไปนะนี่ครับ สภาพด้านหลังสวยมากไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับผมในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์สภาพยังสมบูรณ์นะฮะมีแค่รอยฝุ่นตกไปบ้างนะครับเพราะว่ารถก็อย่างที่บอกไปเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมแต่ว่าดูแล้วสภาพเนี่ยแทบไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะครับแทบไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะส่วนใหญ่ผมว่าคันนี้น่าจะวิ่งกระบะเปล่านะครับผมแล้วก็โดยรวมถือว่าสวยมากเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีเลยนะฮะ400,000 กว่าบาทนะผมคาดเดาประมาณ 400,000 กว่าบาทนะเดี๋ยวตัวเลขราคาก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวขึ้นให้แน่นอนนะครับผมได้ทราบก่อนที่จะลงคลิปนะครับผม นะครับสภาพสวยเดิมนะครับผมล้ออยู่ในสภาพสมบูรณ์นะยางมิชลินปี 2023 เปลี่ยนให้เมื่อปีที่ผ่านมานะเจ้าของเดิมดูแลดีฟิล์มก็ติดให้ของไฮคูอย่างดีเลยแผงประตูหลังซ้ายนะสภาพสวยนะครับผมเม็ดอาร์ตอยู่ครบปั๊มชัดเจนนะครับแผงเดิมไม่มีช้ำนะครับผมรถก็ใช้งานปกติไม่ช้ำนะครับรถทุกคันนะฮะที่คัดเข้ามาก็คือต้องไม่ช้ำ ฮะไมล์กำลังดีนะไมล์60,000นะคันนี้ถือว่าไมล์น้อยเลยนะฮะ นะครับซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยน mark สีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะจากประแจเครื่องมือช่างใครสนใจไมล์60,000คันนี้นะโทรมาได้ 0831318826 add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ยครับประตูเดิมนะฮะนี่ประตูไม่ได้ทำซ่อม ไม่ได้ซ่อมใดๆนะฮะเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบๆพวกตามจุด mark สีแต้มสีโรงงานนะยังอยู่ครบๆสวยๆเลยนะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะซอกด้านแก้มตัวรถน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีโรงงานอยู่ครบๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะ นะครับ ไม่เคยแกะทำสีหรือว่าไม่เคยแกะซ่อมประตูนะครับเพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้อุบัติเหตุหนักไม่ได้ชนมาใดๆแน่นอนนะฮะคัดมาให้แล้วนะครับผม นะครับซอกประตูด้านหลังซ้าย หัวน็อตคมๆสวยๆ mark สีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะฮะสีเดิมโรงงานนะเป็นสีบรอนซ์เงินเลยนะตามรุ่นรถเลยนะครับตัว Mitsubishi Triton 2.4 คันนี้นะฮะเกียร์ออโต้นะฮะใครหาอยู่อย่าพลาดเลยไมล์แค่ 60,000 นะเป็นรถมือเดียวนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่า เจ้าของเดิมดูแลดีนะฮะไมล์น้อยแล้วก็เจ้าของเดิมดูแลดีนะเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาเข้ามาดูห้องเครื่องกันต่อนะฮะเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะขนาด 2.4 ลิตรเครื่องยนต์ Mivec Clean ดีเซลนะครับ common rail นะครับผม นี่ครับดูรายละเอียดห้องเครื่องนะอันนี้เครื่องเดิมนะรถไม่ได้มีการเอาไปแต่งห้องเครื่องใดๆนะครับไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะครับพวกตามประเก็นยางนะซีลต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะห้องเครื่องเนี่ยดูครับรายละเอียดตัวรถนะฮะ แก้มด้านในนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับรถไม่เคยชนไม่เคยแกะทำสีฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับผมแผ่นกันความร้อนนะสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็เนี่ยครับตามรูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆนะครับเพราะว่าถ้ารถที่ว่าโดนชนมาหรือว่ามีการยุบตัวของฝากระโปรงเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ฝากระโปรงพวกนี้กลับมาขึ้นรูปให้กลับมาคมแบบนี้ได้แน่นอนนะต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นจุดสังเกตนะฮะแล้วก็นี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะฮะสติกเกอร์มอกเดิมแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยทำสีหรือว่าสาดสีเข้ามานะครับผมแก้มด้านในน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับส่วนมานะแก้มขวาเนี่ยครับตะเข็บเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานหัวน็อตไฟหน้าคมๆสวยๆนะครับแล้วก็ปั๊มเดิมโรงงานตามจุด mark สีแต้มสีตัวหัวน็อตยังอยู่ครบๆคานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะยังตรงๆนะไม่ได้มีการชนหรือว่าไม่ได้มีการยุบตัวใดๆมานะครับผมนะครับทั้งซ้ายและขวานะสีคานสม่ำเสมอกันปั๊มเดิมโรงงานชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่แก้มซ้ายนะเม็ดอาร์ตกลมคมชัดหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับบอกได้เลยคันนี้ใครหาอยู่นะห้ามพลาดเลยกับตัว Mitsubishi Triton เกียร์ออโต้นะฮะ4ประตูยกสูงนะฮะ ราคาน่าจะประมาณ 400,000 กลางๆผมบอกไว้ก่อนนะใครสนใจโทรมาได้ 0831318826 เดี๋ยวรายละเอียดขึ้นไว้แน่นอนนะฮะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ